ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม แม้ตะวันนาลังเลใจ แต่เธอยังรับคำเชิญไปงานปาร์ตี้ตอนเย็นเพื่อประโยชน์การร่วมมือทางธุรกิจในอนาคต ไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใด เพียงเพื่อได้พบหน้าเบอร์นาร์ดเอโนได้เท่านั้น ผู้ช่วยของเบอร์นาร์ดเอโนถอนหายใจด้วยความโล่งอกเช่นกัน รีบพูดด้วยความสุภาพว่า คุณสวีท คุณเดินทางมาไกล ให้ผู้ดูแลพาคุณและครอบครัวไปที่วิลล่าพักผ่อนให้เต็มที่ คุณเอโนสั่งไว้ หากคุณมีความต้องการใดบนเกาะแห่งนี้ ขอเพียงบอกผู้ดูแล พนักงานทั้งเกาะไปมาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณ ตะวันนาพยักหน้า พูดว่า ช่วยขอบคุณคุณเอโนแทนฉันด้วย ผู้ช่วยยิ้มเล็กน้อย คิดในใจว่า คุณสวีทคงไม่น่าเข้าใจฉันผิด ความหมายของฉัน แม้พนักงานทุกคนบนเกาะจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความต้องการของเธอ แต่ไม่พรี คุณเอโนต้องการประหยัดเก็บออมให้ได้มากที่สุด เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะออกค่าใช้จ่ายแทนคุณสวีทและครอบครัว ช่วงเวลาหนึ่ง เขาต้องการพูดเตือนตะวันนา แต่สุดท้ายเปลี่ยนใจ ไม่อยากเสียแรงไปเปล่าๆ หากตะวันนาไม่พอใจ คุณเอโนอาจตำหนิตัวเองพูดมากเกินไป ไม่ว่าอย่างไร ค่าใช้จ่ายทั้งหมดบนเกาะจะสรุปบัญชีชำระเงินเมื่อออกจากเกาะ ไม่สำคัญว่าคุณสวีทจะเข้าใจผิดหรือไม่ สุดท้ายเธอต้องชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมด เมื่อถึงเวลานั้น แม้เธอจะสาปแช่งคุณเอโนนับร้อยพันในใจ ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา ดังนั้นเขายิ้มพลางพูดว่า คุณสวีท เชิญคุณและครอบครัวขึ้นรถ ตะวันนาพยักหน้า ถามว่า ห้องที่จองไว้อยู่ติดกันหรือไม่ ครั้งนี้ผู้ดูแลหญิงผิวขาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ พูดด้วยความนอบน้อมว่า คุณสวีท คุณจองวิลล่าบนน้ำทั้งหมดสี่หลัง ทั้งสี่หลังอยู่ติดกัน เช่นนั้นก็ดี ตะวันนาพยักหน้า พูดว่า พาพวกเราไปห้องพัก ผู้ดูแลทำท่าเชิญชวน โค้งคำนับพร้อมกล่าวว่า เชิญขึ้นรถ ฉันจะพาไปห้องพัก มีแขกจำนวนมากรวมตัวกันที่ท่าเรือเพื่อรอชมด้วยความตื่นเต้น เมื่อวานพวกเขาทราบว่าซุปเปอร์สตาร์ตะวันนาจะมาที่เกาะไปมาวันนี้ เมื่อได้ยินเสียงเครื่องบินทะเลลงจอด พวกเขารีบไปที่ท่าเรือ ต้องการชมซุปเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติอย่างใกล้ชิด เมื่อได้เห็นตะวันนาด้วยตาตัวเอง แขกเหล่านี้ร่ำร้องตะโกนด้วยความตื่นเต้น รวมถึงแฟนคลับที่บ้าคลั่งหลายคนอยากจะรีบวิ่งไปขอลายเซ็นและถ่ายรูป โชคยังดีที่เกาะไปมาเตรียมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไว้ล่วงหน้า อีกทั้งตะวันนานำผู้คุ้มกันร่างใหญ่จำนวนหนึ่งมาขัดขวางแฟนคลับที่บ้าคลั่งเหล่านี้ เมื่อเข้าใกล้ไม่ได้ แฟนคลับเหล่านี้จึงทำได้เพียงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเพื่อถ่ายรูปให้ได้มากที่สุด ตะวันนาเคยชินกับการเป็นจุดสนใจทุกที่ที่เธอไป ดังนั้นเมื่อขึ้นรถกอล์ฟเธอยิ้มแย้มโบกมือทักทายแขกคนอื่นๆ ฮามิดและภรรยาที่ตั้งครรภ์สองคนของเขาอยู่ในฝูงชนเช่นกัน เมื่อเห็นตะวันนา หญิงสาวทั้งสองตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ ถึงกับกระโดดโลดเต้นโบกไม้โบกมือตะโกนใส่ตะวันนา ฮามิดกังวลใจมาก ต้องกระซิบเตือนว่า อย่ากระโดดอย่ากระโดด ระวังเด็กระวังเด็ก หญิงสาวทั้งสองอายุยังน้อย แม้พวกเธอต้องสวมผ้าคลุมศีรษะปกปิดหน้าตาตามธรรมเนียมเมื่อต้องออกไปข้างนอก แต่พวกเธอไม่ต่างจากหญิงสาวทั่วไป พวกเธอเล่นอินเทอร์เน็ต ไล่ตามดารา ตะวันนาเป็นไอดอลของพวกเธอ ดังนั้น แน่นอนพวกเธอตื่นเต้นมากที่ได้พบตะวันนา ฮามิดรู้สึกกังวลใจมาก แต่โชคดีที่หญิงสาวทั้งสองอายุยังน้อย ร่างกายแข็งแรง ดังนั้นการกระโดดโลดเต้นไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเธอ เมื่อเห็นตะวันนาจากไป ฮามิดค่อยถอนหายใจด้วยความโล่งใจในที่สุดพยายามเกลี้ยกล่อมคนทั้งสอง ที่รักทั้งสอง พวกคุณได้พบนักร้องในดวงใจ พวกเรากลับกันได้หรือยัง ตอนนี้ยังเช้า ถ้าคุณตกลง ฉันจะให้คนจัดเตรียมบัตรโดยสารเครื่องบินวันนี้ หลังรับประทานอาหารเช้า เราจะเช็คเอาท์ไปขึ้นเครื่องบินที่เมืองมาเล บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หญิงสาวอายุมากกว่าถามว่า เราไม่มีโอกาสใกล้ชิดตะวันนาเลยหรือ แค่ขอลายเซ็นยังดี ภรรยาคนเล็กพูดสนับสนุน ฉันอยากถ่ายรูปกับเธอเหมือนกัน นี่อาจเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตของฉันจะได้พบเธอตัวต่อตัวแบบใกล้ชิด ฮามิดพูดอย่างหมดหนทาง โอ้ ในอนาคตต้องมีโอกาสแน่นอน ตอนนี้ฉันมีเรื่องต้องกังวล อยากกลับไปจัดการโดยเร็ว นอกจากนี้ ตะวันนาเป็นดาราดัง คงเป็นเรื่องยากจะติดต่อกับเธอ คุณไม่เห็นหรือเขานำผู้คุ้มกันมาด้วยจำนวนมาก ภรรยาคนแรกมองไปยังภรรยารอง พูดว่าสิ่งที่ผู้บัญชาการพูดมีเหตุผล พวกเราเห็นก็ได้เห็นแล้ว เมื่อครู่ฉันถ่ายรูปได้หลายรูป แค่นี้ก็พอแล้ว ภรรยารองเงียบไปครู่หนึ่ง จำใจต้องพยักหน้าด้วยความคับข้องภายในใจ ตกลง ฮามิดถอนหายใจด้วยความโล่งอก หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโทรทันที บอกกับอีกฝ่ายว่า วันนี้จองเที่ยวบินขากลับเที่ยวแรกสุดให้ฉัน ติดต่อฝ่ายจัดการเกาะไปมา เตรียมเครื่องบินทะเลพาเราไปสนามบิน บุคคลที่อยู่ปลายสายกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ได้ ผู้บัญชาการ ฉันจะจัดการให้ทันที ฮามิดวางสาย พูดว่า ฉันจะไปอำลาน้องเย่ที่พบเมื่อวาน จากนั้นเราจะออกเดินทางทันที สองสาวพยักหน้ารับคำ เวลานี้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้าหาฝูงชน ประกาศเสียงดังว่า ท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ฉันขอประกาศข่าวดีให้ทุกคนทราบ คืนนี้ประธานกลุ่มของเรา คุณเบอร์นาร์ดเอโนและภรรยาเชิญคุณตะวันนาสวีทมาร่วมงานปาร์ตี้คืนนี้ ขอเชิญแขกทุกคนเข้าร่วมด้วยความจริงใจ แขกทุกคนมีสิทธิ์เข้าร่วม งานปาร์ตี้จะจัดขึ้นที่บาร์วิวริมทะเลของเราเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.
ยินดีต้อนรับทุกท่าน จริงหรือ พวกเราจะได้ร่วมงานปาร์ตี้กับตะวันนาจริงหรือ ทันใดนั้น ฝูงชนโห่ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น หญิงสาวบางคนกรีดร้องเสียงดัง แม้แต่ภรรยาทั้งสองของฮามิดตื่นเต้นมาก จับมือกันกระโดดโลดเต้นส่งเสียงกรีด ภรรยาคนแรกที่เมื่อครู่ยังพยายามเกลี้ยกล่อมภรรยารอง กอดแขนฮามิด พูดขอร้อง ท่านผู้บัญชาการ พวกเรากลับพรุ่งนี้นะ ได้ไหม ไม่ว่าอย่างไรคืนนี้ต้องไปงานปาร์ตี้ให้ได้ ภรรยารองก็พูดว่า ใช่ ท่านผู้บัญชาการ พวกเราไม่มีความต้องการอื่นใด แค่อยากเห็นตะวันนาใกล้ๆ หากถ่ายรูปกับเธอได้ก็ดี ฮามิดพูดด้วยความหดหู่ เมื่อครู่ฉันเพิ่มให้คนจองตั๋วเครื่องบิน คุณสองคนก็ได้ยินฉันพูดทางโทรศัพท์ ภรรยาคนแรกรีบพูดอ้อนวอน กลับพรุ่งนี้นะ ท่านผู้บัญชาการ นะ ท่านผู้บัญชาการ ภรรยารองรีบพูดอ้อนวอน ใช่ ท่านผู้บัญชาการ ขออยู่ต่ออีกวันนะ แค่วันเดียวเท่านั้น เมื่อมองดูสายตาอ้อนวอนของสตรีทั้งสอง ภายในใจฮามิดอ่อนลง พูดอย่างช่วยไม่ได้ เช่นนั้นเรามาทำข้อตกลงกัน ให้พักต่ออีกวันเดียว ฉันจะให้คนจองตั๋วเครื่องบินพรุ่งนี้เช้า เมื่อถึงเวลานั้น แม้ตะวันนาอยากจัดคอนเสิร์ตบนเกาะ พวกคุณต้องกลับกับฉัน สองสาวยิ้มให้กัน เป็นเรื่องยากมากที่ดาราดังอย่างตะวันนายอมร่วมงานปาร์ตี้เมื่อไปเที่ยวพักผ่อน เธอจะจัดคอนเสิร์ตบนเกาะได้อย่างไร นี่เป็นเพียงเรื่องในจินตนาการเท่านั้น ดังนั้นทั้งสองคนรีบตอบตกลงโดยไม่ลังเล ฮามิดไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโทรหาผู้ใต้บังคับบัญชาอีกครั้ง ยกเลิกการจองเมื่อครู่ เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้เช้า คนที่ปลายสายถามด้วยความประหลาดใจ ผู้บัญชาการ ฉันเพิ่งจองได้ตั๋วของวันนี้ จะเปลี่ยนจริงหรือ ใช่ ฮามิดถอนหายใจ มีดาราดังมาถึงเกาะ เธอจะร่วมงานปาร์ตี้กับผู้นำกลุ่มบริษัทคืนนี้ ภรรยาทั้งสองของฉันขออยู่ไล่ล่าดาราอีกวัน ช่วยจองตั๋วสำหรับพรุ่งนี้ให้ฉัน แจ้งเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ไม่ว่าพวกเขาทำอะไรอยู่ พวกเขาต้องกลับฐานวันพรุ่งนี้ ฉันมีการประชุมเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมาก และห้ามใครขาดประชุม